เฮ้ย จูนได้หนึ่งร้อย เอ้ยไม่แรงไม่แรงไม่แรงสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปนี่แล้วครับ เอ้ยลูกอะไรเนี่ย มีหลายคนคอมเมนต์หรือว่ามีทีมงานบอกว่าโอ้โหมาเล่นคลิปโค้ชนายอะไรแม่งโดนทั้งเตะทั้งต่อยทั้งอะไรเลยวันนี้มีเงินแบบว่าไม่เยอะหรอกจิ๊กเมียมาจิ๊กเมียมามาซื้อขนมแจกทุกคน
เอาแต่เอาไปได้เลยปะ
อย่างอย่างก่อนที่จะกินเราก็ต้องเล่นเกมบ้างนี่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 ดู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 เดี๋ยวเขาก็ว่ากูโหดร้ายอันนี้อ๋อ ใส่ตังค์เลยเออใส่ตังค์เพิ่มอีกหนึ่งร้อยดิเออ ได้ต่อยไปเรื่องนะอ๋อ
ใส่เหรอ
ใส่ตังค์ใส่ตังค์นะ
ใส่ตังค์ยี่สิบบาท
ไอ้ยี่สิบบาทพอแล้ว ใครได้ไหนก็ตามโชคจะมีโดนต่อยกับโดนเตะแค่สองอันพอใครที่แบบดวงแบบร้ายที่สุดก็น่าจะโดนก็จะมีวันนะครับมีน้ำแล้วก็มีขนมเหมือนกันแต่ขนมแบบหลายแบบอันนี้น้ำอ้อย เดี๋ยวให้จูนเล่นคนแรกจูนกับจูนเนี่ยหยิบไปคนละลูกเอาลูกอะไร
จะเอาอันนี้ใช่ไหม
อ่า
งั้นจูนเอานี่
อ่าจูนอยากได้ไหน
เอาตังค์หนึ่งร้อย
อ่าได้
แต่ไม่เอาโดนต่อย
โยนพร้อมกันเลยโยนพร้อมกันเลยโอเคยัง
หนึ่งสองสาม
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้อย
เฮ้ย เฮ้ย จูนได้หนึ่งร้อยจูนเนี่ยเลขได้เลขสาม
เอาน้ำน้ำน้ำตาลสดน้ำตาลสด
เอาโค้กดีกว่า
อ่าโค้ก
กินด้วยกันนะ
อ่าจูนได้หนึ่งร้อย
เย
เออ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ต้องหาตังค์หนึ่งร้อยไม่รู้เหลือกี่บาทแล้วเนี่ยอ่าแบงค์ร้อยเหรียญใส่ไป
มาเดี๋ยวผมเอง
อ่ากินได้ก่อนเอาลูกอะไร
ผมเอาลูกปิงปอง
อ่าได้
ผมไม่ดูเลย
อ่าเอาเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เฮ้ย เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเฮ้ย
เอาอะไรเอาอะไร
เอานี้ก็ได้
เออกระเดี๋ยวมะม่วงอ่า
นี่คุ้มสุดแล้ว
อ่า ใส่แบงค์มาแต่ก็ไม่ต้องโยนหรอกเดี๋ยวเหลืออะไรกินอันนั้นได้
เอา
ไม่ไม่เล่นใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่แบ่งคนละห้าสิบบาท
โดนเตะ
สรุปแบ่งโดนเตะเลย
โดนเตะนี่คนละครึ่งนะ เอ้ยเลขสอง
เลขสอง มาม่าไหมจะเนี่ยพอดีเงินเดือน
เออ
นี่
เออ
ยังไม่ออก
ว่าเออ
เออมาม่าเผ็ด
เอาเล่นเกมต่อได้
อ่าไอ้คนต่อไป เอ้ยไอ้
ไอเอาลูกอะไรหนูเลือกลูกเทนนิสโอเค
อ่า
เล็งก่อน
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
เอ้ยหมายเลขสาม
เอาน้ำตาลสดนะ
น้ำตาลสดเหรอ
หนูเอาอันนี้เพราะว่าห้องหนูอะ
ไอ้โลมาโลมาเล่นกับกูสับอะไรไปเลย
นี่ผมเปเปสาวอยู่นี่
อ๋อขายเมลลี่
นี่นี่
เออเออเออสายเปย์จริง
อืมกดไปกดไปอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลยหมดตังเลย
ให้ให้มุกอ่ะ
ครับ
เอาเอาลูกอะไรเอาลูกอะไร
เอาลูกใหญ่เลย
เออมึงอยากได้เบอร์ไหน
จะได้กี่ลูก
ลูกเดียวลูกเดียว
สองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวของมันจะหมดเดี๋ยวของมันจะหมดเอาเลย
โอ้
มันตก
เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผิดกติกา
มาโดนก่อนมาโดนก่อน
โดนแล้วเอาใหม่ได้ไหม
เออได้โดนแล้วใหม่ได้เขาให้ใส่ดีๆเอาหน้าเลยหน้าเลย
โอ้ เนี่ยเดี๋ยวก็มึนหัวทำงานไม่ได้อีกท้องเอาท้อง
ไม่มืนหรอกไม่มืนหรอกได้ เอาท้องได้ท้องท้องท้องเขาให้มึงโยนดีๆ
โอ้ยผมโป๊ะ
เขาให้มึงโยนดีตีดีก็โยนตีดีก็โยนไอ้ลูกหนึ่ง
โอ้ โอ้
ไปไป
เอาลูกน้อยๆได้ไหม หนึ่งสอง ใส่โค้ง
เฮ้ยหมายเลขสองเลยหมายเลขสอง
หมายเลขสองเด้น้ำอ้อยน้ำอ้อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
อันนี้ครับ
คนตัดช็อตให้พี่เนทกับเอวามาแล้วชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อซีเกม
ไม่ใช่
ดาวิกา
ดาวิกาเอออีกชื่อหนึ่งชื่อหมูหยองเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูช่องไหนเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย เอาขึ้นให้ดูเล่น
และนี่ ก็คือเวลาทำงานของหมูหยอง
At first I was afraid, I was petrified.
เล่นต่อไปไงเขาบอกมาก่อนเขาเล่นละครสั้นคนเดียวได้สุดยอดมาก
ซีเกมอยากได้อะไร มีทั้งเตะต่อยได้ขนมแล้วก็ได้ตังค์
อยากได้ขนม
อ่าได้ เออเอาเลย
ไอ้นี่ป่ะไอ้นี่ป่ะไอ้นี่ป่ะ
ถ้าเกิดเองหยอดได้เหรียญสามเนี่ยได้เลขสามเนี่ยให้ดีดนมไมโลทีหนึ่ง เอาไปมันจ้องหมายเลขสามแล้วมันจะดีดหัวนมมึงไปดูอยากได้ไปได้ไหน เออ
โดนแน่
เอาเลยครับ สามสามสามที่ไหน โอ้ย ได้หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยไป
ซีเกมบอกว่าซีเกมเสียใจเสียใจตรงที่ไม่ได้ดีด
งั้นเอางั้นเอาหนึ่งร้อยมาแลกหนึ่งผมไหม
อะไรเตยอยากเอาลูกไหนก็จัดได้เออเอาเลย
เตย
เตยสู้สู้
ถ้าลงเลขได้พี่แบงค์หมดเลยหนึ่งสองสามได้หมดเลย
โดนที่หลังนั่นแหละ
เฮ้ยอย่าเก๊
พี่เตยสู้สู้
เฮ้ย
โดนต่อย
ไอโลรับแทนไหม รับแทนเขาหน่อยดิ
ไม่รับไม่รับ
รับ
ไม่มีสุภาพบุรุษอะไรทั้งนั้นน่ะ
รับเร็ว
หอมแก้มทีนึงได้ไหมล่ะถ้ารับอ่ะ
ผมรับแทนเอง
นี่ ไปสุภาพบุรุษกันแล้วอ่ะเราอ่ะลูกกับเมียทุ่มเทขนาดนี้ไหมเฮ้ยพอเพียงต้องภูมิใจในตัวพี่
แน่นอน
ต่อยหน้า ต่อยแรงๆ เอาเลยเอาเลยเออ เอ
อุ้ย โทษทีคิดอะไรไปไหน
โอเคก่อนครับตัดต่อของเอวาคนใหม่เด็กบ้านคนใหม่ผมเลยไอโลไม่เอาแล้วไอโลไปกินเหล้าแม่งหาแต่ผู้หญิงอันนี้อยู่โต๊ะตลอดเลยเอาลูกไหนเออเอาเลยเออเดี๋ยวตังอยู่แค่นี้ใส่ไปหมด
หมดเลยหมดเลย
เฮ้ยอันนี้ร้อยหนึ่งนะนี่มีร้อยหนึ่งนะ
ร้อยหนึ่งเหรอพี่
เออเอาเลย เออ เออ
ร้อย
เอ้ย
เอานี่เอานี่
น้ำเก๊กฮวยบูด
อ่ะเก๊กฮวยบูดโอเค
มาเลือกเองลงมาเลือกเอง
นี่ครับคนต่อไปพี่ต๊อบพี่ต๊อบเอาลูกอะไรก็ได้ลงลูกไหนได้เลือกรางวัลเอา
อยากได้เบียร์
อ่าได้ไม่ใช่ไม่ใช่
เบียร์
เก๊กฮวยบวชเออเอาเลยพี่จัดการเลย
ได้
เออนี่ทงเสกคาถาด้วย อยากได้เบอร์สามป่ะ
มีเงินด้วยเหรอ
ใช่และเบอร์สามมีรางวัลพิเศษที่หัวนมไปโลอีกครั้งหนึ่ง
ได้เลย ต้องจากตรงนี้ใช่ไหม
ได้จากไหนก็ได้จากไหนก็ได้
อ่านี่ไง
ไม่สนใจเงินแล้วก็เอาเงินมาถามไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตก
ไม่ได้ไม่ได้โดนต่อย
เอาให้แกเรียกใหม่เรียกใหม่มันจะเข้าแล้วแก้วมันไม่ดีอ่ะเรียกใหม่
เมื่อกี้ติดไว้ไอ้โดนโดนตัวแทน
ไอ้โรต้องใส่
พี่ว่านะลูกมันใหญ่ไป
ได้
ลูกเด็กไหมล่ะมีลูกเด็กนะ
จริงปะ
อ่าลูกกอล์ฟด้วยอ่ะ
เอ้
อ่า
อ่านี่ เฮ้ย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เบอร์สองคือขนมเหรอคะอันนี้อะไรอ่ะเอามามาม่าเผ็ดอันนี้
อ่าได้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดเออนี่ไลฟ์สดด้วยมาเล่นมาถ่ายคลิปอยู่นะต้องสั่งซื้อมันนี่ด้วยนะเนี่ยไลฟ์สดเห็นไหมเห็นคลิปเบื้องหลังไหมนะ
อันนั้นคือได้เงินร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาลงเลยนะ
เอาลงเลย เอาไปร้อยหนึ่งเอออ่ะ อ่ะไอ้แก้วเปล่าหนึ่งร้อยนะ
ก้อยก้อยก้อย
เอออันสองอันนี้หนึ่งร้อยนะแต่ยังไม่มีเงินใส่ว่ะใครมีเงินยืมหน่อยไหมตอนนี้ เอาเลยเอาเลยเออ เฮ้ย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  เรียกไอ้บอลมาเตะเมียมันให้บอลมาเตะ
บอลจะทำหนูลงเหรอ
ได้เดี๋ยวรอดู
เอาตรงไหนเอาตรงนี้
เอาตรงไหนตรงไหนอ่าอ่า
ตรงนี้ ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนอ่า เฮ้ย มันเตะแรงจริงอ่ะโอเคป่ะบอลเล่นคนต่อไปเลย
แล้วถ้ามันโดนเตะหนูเตะ
อ่าได้ถ้าไอ้บอลโดนเตะเดี๋ยวโดนเตะเลย
โดนเตะอยู่นู่นใช่ไหม
อ่าโดนเตะนู้นต่อยนู้น โดนต่อยแล้ว
แม่โดนต่อยแม่
มึงโดนเตะ
โดนต่อย ไม่เข้าไม่เข้าโดนต่อย เอาเลยแรงๆขอแรงๆเอาแบบหน้าสะบัดนะไอ้ตาร์ทใส่ช็อต slow แบบว่าตากเพื่อมนะอ่ะแรงๆนะไม่แรงไม่แรงไม่แรง เออได้อยู่โอเคไหม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวให้แฟนพี่เอ็มเล่นเพราะว่าตอนแรกจะให้พี่เอ็มเล่นไม่สนใจออฟฟิศแล้วไปไหนไม่รู้นี่เอาลูกปิงปองด้วยลูกปิงปองด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลขสองเลขสองเลขสอง อาซ่าเรียกลูกเลยลงลูกไหนเอาไปเลย
เรียกเรียกเรียกอ่ะ
เรียกเรียกอ่าปิงปองไปเลยเรียกได้ โอ้โห มึงอยากให้ใครต่อยในออฟฟิศ
ให้ใครต่อยอ่ะ
เออ
ยังปะ
เออแบงค์เปล่า
ให้ใคร
เออเอาซีเกม
อุ้ยซีเกมมาซีเกม
ไม่เจ้าของวันเกิดไงวันนี้วันเกิด
เอาวันเกิดไอ้เจมเอามาเร็วมาเร็ว
ต่อยหน้า
ต่อยแรงๆไม่แรงโดนพี่ต่อยคืน
เราไม่เคยทำอะไรกันนะ
เอาต่อยน้องอะไรต่อยน้องอะไรกดอย่างนี้กดอย่างนี้เอออย่างนี้เลยเออ เอาเลยเอาเลย เออเวลาไปจานัทไหมจานัท อ่าไปเลยไปไปหยอดเลย อ่าโยนเลยลงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
โอ้ยขนม
เฮ้ย อ่าโอเคครับมามา อ้าวเฮียเป็นร้อยมาไง เอาเบนต่อย ไอ้อยากให้ใครต่อย
พี่นาย
นายเลย
ถามหมดนะมึง
เห็นบอกหมดว่าปัดพี่นายไม่ได้หนักอย่างนั้น
โอ้ไม่ได้พูด
เอาเอาเรียกเรียกเลยใครต่อย
พี่เต้มา
เออ
เปลี่ยนเป็นคนโดนต่อยแทนได้ไหมอยากโดนต่อย
ไอ้ไอ้นั่นมาต่อยแทนมันบอกว่าอยากโดนต่อยแทน
อ้าวเดี๋ยวต่อยอ้าวอ้าว
เต็มแรงนะเอ้ยแบบเต็มแรงนะ
ถ้าต่อยแรงจุ๊บคืนนะได้ไหมล่ะ
หรือว่าให้แฟนพี่เตยมาต่อยแทนไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มาใช่ไหมเนี่ยเงียบเลย
สกัดดาวรุ่งไปแล้ว
เตะก้านคอก็ได้นะเดี๋ยวจะจับขาไว้เลย
ฝั่งนู้นเออต่อยฝั่งนี้เลยเอาแรงๆขอแรงๆ
ต่อยแล้วเสร็จแล้วจุ๊บปลอบใจด้วยนะ
ต่อยตรงปากมันอะ
ไม่เดี๋ยวเหล็กเคลื่อน
อย่าก้มอย่าก้ม เอาเร็วๆสั่นทำไมล่ะ
พี่จะเปลี่ยนคนต่อยไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาลูก
หนึ่งสอง
เออ
เฮ้ย ปั้มคือ แม่งเอ้ย มันเกี้ยว
ไปไปไปโดน
โดนต่อยนะ
โดนด้วย
โดน
ไอ้เด็กคนตัดต่อแม่งดวงไม่ดีไอ้สัตว์โดนหมดในห้องตัดต่อใครจะเตะมันดีให้เลือกให้อยากให้ใครเตะ
ใครดีวะ
ให้ใครเตะก็ได้
พี่นัทพี่นัทไหม
อ่านะจานะมาเตะมา
ไม่ต้องใส่หรอกสนับแข้งอ่ะใส่ไหมไม่ต้องใส่หรอกเตะ
ไม่ต้องใส่เตะเลยๆอ่านี่แหละเตะเลย
เตะหลังขอแรง
หนึ่งสองสาม เออโอเค ก็ประมาณนี้แหละไอ้ไอ้ฝาไอ้ยังยังฝาไม่ได้ฝา
ไอ้ฝาเอาทุกเลขออกเอาแค่โดนต่อยโดนเตะไว้อย่างเดียว
แก้ชื่อให้ทีมตัดต่อนี้
ๆเบอร์พี่โลเดี๋ยวเอามาให้
เออ
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูอยากได้เบอร์ไหน
อยากได้เตะ
เบอร์สองก็ประมาณนั้นโอเคได้แหละก็คลิปนี้สนุกสนุกนะก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากนะคลิปหน้ารุนแรงแน่นอนครับก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับพวกผมด้วยโอเคคลิปนี้จบแล้วไปก่อนบ๊ายบาย